จากการเจ้าวัดวัดห้วยแก้วและคณะศิษยานุศิษย์นะครับขอขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณทุกท่านทุกรูปนะครับที่ได้เมตตา มาร่วมในพิธีออกเมรุพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูวิชิตชัยวัฒน์ในวันนี้นะครับด้วยบารมีแห่งพระพุทธปฏิมาอันศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อพุทโธแห่งวัด ของท่านพระครูวิชิตชัยวัฒน์ที่ท่านได้บำเพ็ญมาโดยตลอดและบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วด้วยดีนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
ยตานังโสต วิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกานันจา ใจ
ใช้เสียงนี้นะครับในการเรียนเชิญนะครับในการนำถวายนะครับแล้วก็พระพุทธศาสนิกชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับมาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับที่จะได้ฌาปนกิจ ศพหลวงพ่อหรือเรียกว่าเผาจริงนะครับ นะครับในช่วงเวลา สองสามวันที่ผ่านมานะครับก็ คณะผู้จัดงานกรรมการก็เป็นห่วงนะครับว่าเมรุปราสาทนะครับซึ่งเราท่านทั้งหลายได้บริจาคทรัพย์กันร่วมสร้างถวายส่งหลวงพ่อในร่มกาสาวพัสนะครับส่งผลให้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
สัมปยุตตกานันจา ธรรมา นา ระพเยเยธัมมาเตเสธัมมาเต
โลหนึ่งสองสาม
สังเต สังธัมมา นา ธรรมาปัจจิมานังปัจจิมานังอกุศลา นังธัม
ในส่วนของ
มา นา
การทำพิธีประชุมเพลิงนะครับ ประชุมเพลิงหรือเผาจริงนะครับ
สัมมา
หนึ่งทุ่มครึ่งคือเวลาไฟเราขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับไม่ใช่ให้ท่านออกมาทุ่มครึ่งนะครับให้ท่านมาก่อนเวลานะครับถ้ามา
นัน ต
สิบแปดนาฬิกาได้ก็ดีนะครับมาร่วมกันฟังเทศน์จากหลวงพ่อเจ้าคุณพระศรีวชิรบัณฑิตนะครับ
นาปา ใจ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับเดี๋ยวจะหาว่า
อันตรปา ใจ สมนันตรปัจ
สิบอัน
จ ย
สิบอัน สิบอัน
นาป นาปัจจโย อา นันตรปัจจ นาป ยากตานังธัมมานัง อนันตรปัจจเยนะปัจจโย มานังอกุศลานังธัมมา นัง อ นันตรปัจสังธัมมา นัง อา